สวัสดีครับ FCTP FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ นิทานณหมู่บ้านสันกลาคีรีศรีธันดรไกลพ้นทะเลนู้นนะครับประเทศสารขันเนาะ เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับเกิดคดีความพลิกพิลั่นขึ้นมาหนึ่งคดีเนาะ ที่มีเด็กหายนะครับ จากเหตุการณ์ต่างๆนี้นะครับสร้างวีรกรรมวีรเวรเนาะสร้างกรรมสร้างเวรให้กับคนในหมู่บ้านนะครับ กับพี่สาวพี่เขย ของตนเองนะครับ ผู้ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดก็คือนางสมส่วนนะครับคือต้นเหตุของปัญหา ทั้งหมดนะครับ อันนี้เรื่องนี้เราจะไปโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ของเขานะครับเมื่อมีผู้ มาร้องทุกข์นะครับเป็นเจ้าของคดีตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการ ตามหน้าที่ของเขานะครับแต่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดมาจากนางสมส่วนเพียงผู้เดียวนะครับคนต้นเรื่องนะครับ พูดกลับไปกลับมาตลกตะแลงนะครับจนทำให้เจ้าหน้าที่นี่ปวดเสียนเวียนเกล้าเลยนะครับ แต่เหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดนี้มันไม่รอดพ้นจากสายตาของคนในหมู่บ้านนะครับประชาชนทั่วๆไปนะครับนับเวลาผ่านไปเนิ่นนานนะครับ การเวลาผ่านไปนะครับทำให้เมฆหมอกที่ปกคลุมในคนในหมู่บ้านสันกลาคีรีศรีธันดรนะครับก็เริ่มคลี่คลายออกมาเนาะในลักษณะที่ว่าน้ำลดตอผุดนะครับสิ่งไม่ดีที่หมกเม็ดซ่อนเร้นนะครับ จากผู้หญิงคนนี้นางสมส่วนนะครับที่หมกเม็ดซ่อนไว้ใต้สาใต้เสื่อของตนเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่บนชั้นสองแต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของคนในหมู่บ้านคนในประเทศนะครับเรื่องราวต่างๆที่นางกุขึ้นมานะครับใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนฝูงเพื่อนคนสนิทนะครับกล่าวหาเขานะครับเหตุการณ์ต่างๆมันเข้าข่ายลักษณะน้ำลดตอผุดนะครับน้ำลดตอผุดสิ่งต่างๆที่หมกหมมหมกซ่อนเร้นนะครับออก เริ่มคลี่คลายเริ่ม แฉประจานกันนะครับ จากคนในหมู่บ้านจากคนที่เคยอยู่กับนางสมส่วนคนนี้นะครับ ที่เฝ้าดูพฤติกรรมต่างๆของนางจนทนไม่ไหวต้องออกมาโต้ตอบนะครับ โต้ตอบนางสมส่วนคนนี้นะครับซึ่งในหมู่บ้านสันกลาคีรีศรีนันดรต่างๆเขาก็ยังคง ชงนนะครับ ยังคงสงสัยมูลเหตุต่างๆที่นางคนนี้ ทำขึ้นมานะครับแต่ตอนนั้นเขาไม่พูดเขาไม่ กล้าที่จะพูดออกมาแต่ว่าปัจจุบันนี้เวลามันผ่านมานานหลายปีเนาะ มันก็ทำให้ ผู้ที่ถูกกดดันผู้ที่ถูก กล่าวหานี่เขาก็ต้องออกมาต่อสู้ออกมา แฉนะครับแฉสิ่งไม่ดีที่นางคนนี้ได้พูดได้ใส่ร้ายนางนะครับแม้กระทั่ง คนในครอบครัวของตนเองนะครับญาติพี่น้องต่างๆที่ถูกนางคนนี้นะ กล่าวหานะครับ โต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมา จนทำให้น้องๆนะครับ ทนไม่ไหวพฤติกรรมของนางคนนี้ก็เลยออกมาแฉสิ่งที่ไม่ดีของนางคนนี้ออกสู่สาธารณะนะครับทำให้คน ทั่วไปคนในประเทศสารขันนี่ได้รับรู้เรื่องราวพฤติกรรมต่างๆของนางสมส่วนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนางสมส่วนเองก็แฉพฤติกรรมของตัวเองนะครับผ่านทางช่องวิทยุสื่อสารโทรโข่งของคนในหมู่บ้านนะครับ พูดประจานตนเองออกมาทุกวี่ทุกวัน พฤติกรรมต่างๆของนางที่แสดงออกมานะครับทาง สื่อของนางวิทยุโทรโข่งของนางที่พูดออกมาประจานคนอื่นนะครับ ใช้มือนี่ชี้นิ้วไปทางคนอื่นหมดนะครับเอาตัวเองนี่ยกตนข่มท่านเอาตัวเองดีฝ่ายเดียวนะครับ แต่คนในหมู่บ้านและก็คนสนิทของนางต่างๆนี่เห็นพฤติกรรมต่างๆเขาก็เริ่มถอยออกมา จนไม่มีใครอยู่กับนางเลยนะครับในที่สุดคนในหมู่บ้านนี้ถอยออกมาหมด เพราะว่านางสมส่วนนี้ไม่เอาญาติพี่น้องแม้แต่พ่อแม่ของตนเองนะครับคนในหมู่บ้านก็ไม่เอาจนทำให้ตนเองนี่ต้อง ระหกระเหินนะครับต้องไปหาที่อยู่ใหม่ต้องไปสร้างบ้านใหม่นะครับเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ นางไม่เอาใครเลยนะครับเห็นแก่แต่ประโยชน์ส่วนตน นะครับคนในหมู่บ้านก็ถอยออกมาหมดไม่มีใครอยู่ข้างนางเลยในปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องราวนี้มันเป็นนิทานหลายสิบปีแล้วเนาะที่เราขานกันมานะครับ ที่สร้างวีรกรรมสร้างเวรสร้างกรรมให้แก่พี่สาวพี่เขยนะครับ นางคนนี้ชอบโกหกตอแหลพูดปลิ้นปล้อนนะครับ ถ้าเมานักข่าวในสมัยโน้นนะครับ10 ปีที่แล้วเนาะ ถ้าเมานักข่าวนี่หัวหมุนหมดเลยนะครับในข้อมูลต่างๆของนาง สมส่วนคนนี้นะครับเดี๋ยวก็บอกว่าหลับ10 นาทีเดี๋ยวก็บอกว่าหลับ30 นาทีครับลูกหายกี่โมงมั่งเดี๋ยวก็บอก9 โมงเดี๋ยวก็บอก9 โมงครึ่งนะครับ ปั่นป่วนไปหมดนะครับทั้งที่คนในหมู่บ้านก็รู้ว่าพี่สาวของเด็กคนนั้นตามหา น้องสาวที่หายไป ก่อนเวลา9 โมงนะครับเขารู้กันทั้งหมู่บ้านนะครับแต่ว่านางสมส่วนก็ยังไปโกหก นักข่าวนะครับจนหัวหมุนนะครับ ปัจจุบันเรื่องราวต่างๆความอัปยศอสูต่างๆก็ถูกแชร์ออกมานะครับ เหตุการณ์เมื่อ10 ปีที่แล้วเนาะคนในหมู่บ้านก็ออกมาพูดออกมาแชร์ถึงพฤติกรรมนะครับ ทำให้ชาวโลกชาว หมู่บ้านสันกราคีรีเนี่ยเชื่อนะครับเชื่อนางส้มเกลี้ยงที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ส่วนการกระทำส่วนคำพูดของนางสมส่วนคนในหมู่บ้านไม่มีใครเชื่อ นางเลยนะครับเพราะว่าพฤติกรรมต่างๆของนางนี่ชอบโกหกพูดกลับไปกลับมานะครับโกหกตลอด แม้แต่เจ้าหน้าที่นะครับอาจจะถูกใส่ร้ายบ้าง ก็ไม่รู้เนาะที่นางบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจให้นางสงสัยนะครับ บางทีตำรวจอาจจะไม่รู้เรื่องแต่นางอาจมีนิสัยชอบ กล่าวหาคนอื่นนะชี้นิ้วไปทางอื่นนะครับ นี่แหละครับพฤติกรรมต่างๆน้ำลดตอผุดนะครับสิ่งอะไรก็ตามที่มันไม่ดี เมื่อเวลามันผ่านไปนานๆมันเหตุการณ์ต่างๆมันก็เริ่ม เห็นนะครับพฤติกรรมต่างๆสิ่งที่หมกเม็ดซ่อนเร้นมันก็จะเริ่มเผยเริ่มแชร์ออกมานะครับ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนาะนางสมส่วนคนนี้มีจิตใจที่อิจฉาริษยาจิตใจคับแคบนะครับ มีเงินเข้าหน่อยก็ลืมแม่ลืมพ่อลืมพี่ลืมน้องนะครับบูลลี่ คนที่เขาไม่มีเงินนะครับชอบดูถูกคนอื่น ยกตนข่มท่านว่าตัวเองนี่เหนือใครตัวเองนี่ดีที่สุดนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างที่นางพูดเลยนะครับเพราะว่านางมองไม่เห็นนางมองไม่เห็นเงาตนเอง กระจกที่บ้านก็มีแต่นางมองไม่เห็นเงาตนเองนะครับ นางเห็นแต่ในมุมมืดนะครับทางสว่างมองไม่เห็น สารพัดเรื่องราวนะครับวีรกรรมต่างๆที่แชร์ออกมาในโลกของ ยุคปัจจุบันนะครับที่นางพูดออกทางโทรโข่งทางสื่อสารของนางนะครับทำให้ชาวบ้านชาวช่องที่เขาเห็นพฤติกรรมต่างๆนี่ คนในหมู่บ้านสันกลาคีรีและก็คนในประเทศสารคันเขาดูออกแยกแยะออกนะครับว่าอะไรจริงอะไรปลอมนะครับ การเวลามันผ่านมาทำให้ คนเขาเห็นไงมุมมืดต่างๆนะครับระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะครับ สิ่งใดก็ตามที่นางสมส่วนคนนี้ทำขึ้นก่อขึ้นนะครับ จะเรื่องจริงไม่จริงอะไรก็ช่างนะครับผลแห่งการที่นางก่อ ผลสุดท้ายนางก็จะได้รับผลแห่งกรรมนี้นะครับ ก็มีคนใกล้ชิดของนางเนี่ยออกมาพูดออกมาแฉนะครับออกมาว่า นางคนนี้มีนิสัยส่วนตัวแรกๆตั้งแต่เด็กๆสมัยเด็กๆนะครับเป็นคนที่อิจฉาริษยาคนอื่นนะครับ ชอบอิจฉาริษยา ชอบเอาดีใส่ตนนะครับให้โทษคนอื่นนะครับ คนใกล้ชิดของนางนั่นแหละที่เคยอยู่ด้วยกันสมัยก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ ยังเคยเผยพีรกรรมนะครับ ที่นางนี่ค้าขายลูกอมนะครับจนติดคุกติดตารางนะครับใส่ร้ายป้ายสีอดีตสามีนะครับกล่าวร้ายหาเขาว่ามีชู้นะครับ จนทำให้เพื่อนสนิทของนางนี่ ตอนแรกๆซึ่งตกเป็นข่าวนี่ นางก็ยังไม่พูดอะไรนะครับนางคนนี้นางส้มเกลี้ยงก็ยังอดทนเนาะ อดทนต่อการถูกกล่าวร้ายนะครับ จนในที่สุดนางทนไม่ไหวก็เลยออกมาพูดออกมาแฉนะครับ สิ่งที่นางส้มเกลี้ยงพูดทุกวันนะครับแฉทุกวันนี้ทำให้ประชาชนคนในหมู่บ้านสันกลาคีรีและก็คนในประเทศสารขันนี่ เชื่อถือนะครับว่ามีเหตุ ที่นางส้มเกลี้ยงพูดนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ มีคนเชื่อมากกว่านางสมส่วนที่ออกมาพูดออกมาโต้แย้งนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมของนางสมส่วนนี่เป็นคนที่ชอบพูดโกหกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ตลบตะแลงพูดกลับไปกลับมานะครับเดี๋ยวหลับบ้างไม่หลับบ้างนะครับมันเป็นต้นเหตุของการโกหกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แปรเปลี่ยนนะครับ จากหน้ามือไปหลังมือนะครับจากที่ไม่มีมูลความจริงก็ทำให้ก็จนเกิดเป็นคดีความขึ้นมาเพราะนางคนนี้เป็นต้นเหตุเป็นต้นตอนะครับ เราจะไปโทษเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ได้นะครับสมัยโน้น10 ปีที่แล้วเนาะ เจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามเจ้าทุกข์ที่มาร้องทุกข์นะครับเขาทำตามหน้าที่ของเขานะครับความปั่นป่วนให้เจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ เพราะนางไม่พูดความจริงนะครับ ปัจจุบันนี้สังคมได้รับรู้นะครับอะไรเป็นอะไรเนาะทุกวันนี้นางก็อยู่ไม่สงบอยู่ไม่เป็นสุขนะครับดูพฤติกรรมต่างๆของนางแต่ละวันนี่นางไม่เคยมีความสงบใจ ไม่มีความสุขใจอย่างแท้จริงเลยนะครับ ดูไม่หน้าไม่ตาของนางนี่เครียดเคร่งขรึม หน้าดำหน้าแดงนะครับ นักสืบต่างๆนักสืบฝีมือดีต่างๆเขาก็จะเริ่มขุดคุย สิ่งที่นางซ่อนหมกเม็ดขึ้นมานะครับเมคเรื่องขึ้นมานะครับ อีกไม่นานความจริงจะกระจ่างนะครับเราติดตามรอฟังนิทานสันกลาคดีหมู่บ้านศรีธันดร ไกลโพ้นทะเลนะครับที่ประเทศสารขันเมื่อ10 ปีที่แล้วเนาะได้นำมาเล่าต่อๆกันไปนะครับ